สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยาก็มารีวิวนะคะ เนื้อเนาะจากร้านนี้เลย The Beef นะคะ ก็ ยาเจอทาง Facebook นะคะ แล้วก็เขาเป็นเนื้อโหนกแดดเดียวนะ ปกติยาก็ชอบทานเนื้อโหนกแดดเดียวเนาะ ก็มีร้านประจำอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่า แอบนอกใจอยากลองว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้เขาขายนะคะ 500 กรัม 400 บาท แต่ถ้าเป็นสั่ง 1 โลก็ 750 เนาะ ยาก็เลยสั่ง 1 โลดีกว่า แต่ว่ายาสั่งมา 2 โลนะคะ ก็เดี๋ยว ถ้าทอดแล้วก็จะรีวิวให้ดูนะว่าเนื้อนุ่มอร่อยกลมกล่อมหรือเปล่านะคะ พอดีวันนี้จะออกไปตีแบดนะคะ ก็เลยโชว์ไว้เท่านี้ก่อน
อันนี้นะคะก็เป็น Facebook ชื่อเพจ The Beef Bistro by Bangban 2 นะ เป็น ชื่อเต็มๆของร้านนะคะ อยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ 77/1 นะ และอันนี้นะคะก็เป็นเนื้อสดที่ทางเพจเขาได้เอามาลง รวมถึงราคาน้ำหนักต่างๆนะ แล้วก็มีแบบที่ปรุงสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งสเต็ก กับข้าวและอาหารต่างๆกับแกล้มนะ ซึ่งเมนูของเขาเนี่ยมีน้ำหนักราคาแจงอย่างละเอียด แล้วก็หน้าตาน่ากินมากๆเลยทุกคน ถ้ามีโอกาสไปทานที่ร้านนะคะ อยากก็จะแวะไปนะ แต่ว่าให้ดูบรรยากาศในร้านก่อนนี่ค่ะ เป็นภาพจากเพจ Facebook ของ ทางร้านเลยนะ อยากก็ขออนุญาตเอามาลงหน่อยนะคะ บรรยากาศภายในร้านกลางคืนเนี่ยก็จะดูอบอุ่นนะคะ warm ๆสี warm ๆเนาะแต่ว่าพอกลางวันเนี่ยก็จะดูแบบโปร่งโล่งดีนะ ไม่แออัดทีเดียวค่ะทุกคนน่านั่งเลยนะ เขามี LINE MAN ด้วยนะทุกคนเอาไว้ยามีโอกาสเนี่ยก็จะสั่งมานะ แต่ว่าขอจัดการเนื้อที่เราสั่งมาให้มันหมดก่อนนะ ดูจากเมนูแล้วมันก็หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ ราคาเนี่ยก็ขึ้นให้เรียบร้อยนะ สายเนื้อก็จะรู้ราคาประมาณแหละทุกคน เขามีแบบทั้งเป็นเนื้อสดแล้วก็เนื้อปรุงสำเร็จ ใครสนใจก็ลองสั่งได้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยาก็สั่งเนื้อจากร้าน The Beef มาอีกแล้วเนาะอันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะ แต่ว่าวันนี้ยาไม่ได้สั่งเนื้อแดดเดียวอย่างเดียวนะ เนื้อโหนกแดดเดียว ยาสั่งเพิ่มเป็นสเต็ก นี่เลยค่ะทุกคนแล้วยาก็แกะ เนื้อจากร้าน The Beef มาให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เป็น 4 ชิ้นเนาะ499 บาท และอันนี้เป็นเนื้อสเต็กนะคะ เป็นโปรโมชั่น 4 ชิ้น499 บาทเนาะในเดือนนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อโหนกแดดเดียวนะคะยาเคยสั่งมาทานแล้ว1รอบนะ รสชาติก็โอเคเนื้อนุ่มใช้ได้นะคะยาก็เลยสั่งมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวยาจะ รีวิวให้ทุกคนดูทีหลังเนาะว่าเนื้อของเขานะคะสเต็ก4แบบ4สไตล์เนี่ยอันไหนอร่อยสุดนะ เดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูค่ะ เอาลืมบอกไปเมื่อกี้นะคะก็ เขาให้แก๊ปมาส่งนะคะค่าส่งก็59 บาทนะก็รอประมาณยาสั่งตอนบ่าย 2นะคะ ตอนนี้ก็ 4:30แล้วเนาะ ถ้าเกิดสั่งแบบภายใน 1 ชั่วโมงประมาณ 107 บาทนะคะ ยาก็เลือกเอาแบบ 59 บาทนะคะ เขาบอกว่า 4 ชั่วโมงถึงเนาะ แต่ก็มาถึงก่อนนะคะ ยาจะมาทอดเนื้อนะคะ ที่สั่งมาใหม่ล่าสุดนะคะ ของ The Beef เดี๋ยวยาก็จะตัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะทุกคน รอแป๊บ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกจากถุงกันเลยค่ะ ยาก็แกะออกจากถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ ทั้งหมดใน 1 ถุง 500 กรัม ก็จะมีประมาณ 5 ชิ้นนะคะ ชิ้นบางๆ ก็ค่อนข้างจะสวยใช้ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีทุกชิ้นเท่าไหร่เนาะ หรือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันนะคะทุกคน การทอดของเรานะคะ ที่ร้านบอกว่าให้ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ไม่ต้องทอดนานเนาะ เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนแล้วเราค่อยใส่เนื้ออันนี้ของเราลงไป น้ำมันร้อนพอประมาณแล้วนะคะ เดี๋ยวยาก็จะเอาเนื้อลงไปเลยทอดไฟกลางนะคะ อันนี้เอาไปย่างก็ได้เนาะ อย่าว่า ถ่ายคลิปไม่ได้ดูหน้ากล้องเลย กระทะนี้เล็กนะคะ ก็จะทอดได้ 3 ชิ้นนะ
ยาก็จะเล่านิดนึงนะคะ เจ้าแรกที่ยาสั่งเป็นเจ้าประจำเนี่ย ก็สั่งกันมาหลายปีทีเดียวนะ รสชาติกลิ่นหอมเวลาทอดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน แต่ว่าสองร้านนี้ก็จะมีความต่างกันนิดนึง เดี๋ยวจะไปเล่าให้ฟัง แต่ที่แน่ๆเหมือนกันคือเขาเป็นคนอิสลามด้วยนะ ทั้งสองเจ้าเลย แล้วก็กลิ่นหอมละมุนแบบนี้เลยนะ ยาก็คิดว่าเขาอาจจะใช้สูตรเดียวกัน หรือว่าคนอิสลามเนี่ยเขาทำสายเนื้ออร่อยนะจ๊ะ ยาก็ว่าอย่างนั้นแหละ โอเคและเดี๋ยวเราย่างเสร็จแล้วยาก็จะไปชิมให้ดูนะว่าสองเจ้าที่ยาสั่งมาต่างกันยังไงนะ
นี่เลยค่ะทุกคน เนื้อทอดของยานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวยาก็จะใช้กรรไกรตัดชิมให้ทุกคนดูเนาะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเนาะ อือหือ
รสชาตินะคะ ร้านนี้ก็จะไม่เค็มมากนะ แล้วก็อร่อยเนื้อนุ่มทีเดียวนะทุกคน อยากจะบอกว่าร้านแรกที่ยาสั่งเจ้าประจำเนี่ยเขาก็จะมีราคาที่แพงกว่าประมาณ 100-200 บาทนะคะ แล้วก็รสชาติก็จะเค็มกว่าร้านนี้นะ ก็สำหรับตอนนี้ก็สั่งร้านนี้มา2ครั้งแล้วนะคะ ก็คงจะสั่งร้านนี้ต่อไปก่อนนะ เพราะว่ารสชาติของเขาเนี่ยอร่อยทีเดียวนะทุกคนไม่ผิดหวังเลยถ้าใครอยากลองทานนะ ถ้าใครชอบเนื้อก็ลองสั่งมาทานได้นะคะทุกคน นุ่มดีอร่อยดีแล้วก็ที่ดีที่สุดก็ทานกับข้าวนะจ๊ะ จะได้ไม่เค็มจนเกินไปหรือว่าทานกับข้าวเหนียวได้ค่ะ
อย่าขออภัยนะคะ ถ่ายคลิปมือเดียวก็จะเก๊ๆกังๆหน่อย นี่ มันจะเยอะนิดนึงเนาะ อือหือ ชิ้นที่มีมันนี่เขาจะฉ่ำมากแล้วก็ละลายในปากเลยนะ
โอเคแล้วทุกคน มันอร่อยมากจริงๆนะคะ 500 กรัมนี้นะคะ ให้ยาทานคนเดียวนะ ยาทานไปเรื่อยๆ ยาก็สามารถทานหมดได้นะ ยังไงก็ถ้าใครอยากลองนะคะ ก็ไปกดสั่งกันได้เลยนะคะ ราคาไม่แรงนะจ๊ะทุกคน เพราะว่ายาเนี่ยเป็นสายเนื้อก็ชิมมามากมายหลายเจ้าทีเดียวนะ เดี๋ยวคลิปนี้ยาก็บ๊ายบายลาทุกคนก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยาอาจจะอัปเดตคลิปช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะแบบมีป่วยบ้าง มีซึมเศร้าบ้าง มีไบโพล่าบ้าง แล้วก็งานต่างๆก็รุมเรานะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย